เขาเปิดเขาเปิด Google ไปหานายก
ว่าจะคุยลืมถ่ายรูปเลย
ครับประมาณนั้นครับท่านครับโอเคครับ
หาหาเรื่องนายกนี่มีเรื่องอะไรฮะหรือมาให้หรือหรือมาให้นายกอวยพรวันเกิด
ไม่ได้หารือ ผมก็ชวนท่านศักดิ์สยามวันนี้วันเกิดท่านรัฐมนตรี คมนาคมนะครับ ก็ตามธรรมเนียมก็ไปขอพร ท่านนายกนะครับท่านก็ให้พร ช่วยกันทำงานเพื่อบ้านเมือง ให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งสองคน ครับ
ได้คุยเรื่องการเมืองอนาคตอะไรข้างหน้า
ก็คุยกัน นะครับคุยว่า ใกล้เลือกตั้งแล้วนะครับ ความพร้อมเตรียมการไว้หรือยังอะไรหรือยังเราก็บอกในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเราก็ เตรียมการ เลือกตั้ง มาระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่เข้า สู่ปีที่สี่นะครับก็ยืนยันท่านไป
ท่านหัวหน้าได้ถามท่านนายกว่าเตรียมการเลือกตั้งตัวเองว่าไง
ไม่กล้าถาม ท่านไม่ได้พูดเรื่องของท่าน
ท่านนายกได้พูดในทางการเมืองยังไงบ้างคะ
ก็บอกว่าให้ทำงานกันไปมีปัญหาอะไรไหม ปัญหาที่เป็นส่งเป็นข่าวเป็นอะไรนะฮะก็ได้ยืนยันท่านไปว่ามันก็เป็นเรื่องความเห็นที่แตกต่างกัน สุดท้ายมันก็เป็น เรื่องของสภาในอย่างในกรณี กฎหมายกัญชาอะไรต่างๆก็ เมื่อ ถูกบรรจุเข้ามาใน สภาเพื่อพิจารณานะก็เราก็ต้องรับฟัง ความเห็นของ ของ ฝ่ายที่เห็นต่าง ผมก็มั่นใจว่าทางกรรมาธิการ ที่ร่างกฎหมายเขาก็พร้อมที่จะนำไปแก้ไขปรับปรุง ก็ยืนยันท่านไปว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะทำให้ รัฐบาลของท่านจะมีจะมีอุปสรรคหรือว่าอะไรในส่วนของงานก็ยังทำเหมือนเดิม ได้รายงานถึง ระบบการสาธารณสุขที่ทางองค์การอนามัยโลกมา ประเมินอีกครั้งหนึ่งซึ่งเที่ยวนี้เราก็ได้แทบจะเรียกว่าเป็น เอ บวกนะครับได้คะแนนเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ ถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความพร้อม ทางด้านสาธารณสุขด้านการอนามัยในระดับโลกนะซึ่ง เมื่อเปิดประเทศนะเมื่อผ่อนคลายมาตรการโควิดประเทศไทยเราก็น่าจะมีโอกาสมีศักยภาพ สำหรับคนต่างชาติที่จะมาใช้ ประเทศไทยเราเป็นเป็นแหล่งที่จะ เติบโตทางเศรษฐกิจต่อไปครับ
ถึงวันนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย จะพูดในวันนี้ได้ไหมว่ายังสนับสนุนถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไปเป็นนายกต่อค่ะ
เราต้อง ผ่านการเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนอย่างที่ผมเรียนนะครับ เราไม่สามารถที่ไปพูดอะไรก่อนการเลือกตั้งได้เพราะว่า คนที่ตัดสินใจอนาคตของ นักการเมืองหรือทิศทางทางการเมืองคือพี่น้องประชาชน นะครับเรากำลังจะมีการเลือกตั้งยังไงก็ไม่เกิน หกเดือนแปดเดือนข้างหน้านี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟัง เสียงของพี่น้องประชาชนก่อนหลังจากการเลือกตั้ง เราก็จะเห็นทิศทางที่ชัดเจน
ค่ะในระหว่างที่ยังไม่มีการยุบสภายังไม่หมดวาระตรงนี้เนี่ยนายกส่งสัญญาณเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมมาไหมคะนอกจากพลังนอกจากประชาธิปัตย์ไม่
เออ ลืมถามเลยพอดีพรรคภูมิใจไทยมันไม่ได้ปรับไงเออ
อันนี้เออเออจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ลืมถามลืมถามจริงๆ เออจริงสะดุ้งเฮือกเลยเมื่อกี้ แต่ว่ามันมันเราไม่ได้มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา
กลับ
เออลืมถาม แต่ถามไปก็มันก็ไม่เกี่ยวกับเรา
แสดงว่าในส่วนของเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการของคุณกนกวรรณที่ว่างอยู่อะค่ะจะยังไม่มีการใส่ใครลงไปตรงนั้นใช่ไหมคะ
ยัง ยังไม่ว่างนี่ครับ รัฐมนตรีกนกวรรณก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่เพียงแต่ว่า ด้วย ข้อจำกัดเนี่ยก็ท่านก็ปฏิบัติจุดหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
หัวหน้าขอย้อนมันเรื่อง
ภูมิใจไทยเราก็มีประเพณี มีวิธีการปฏิบัติ นะครับต่อ ต่อ ระบบของของของพรรคของเรามันก็มีมันก็เป็นเป็นเรื่องของของของภูมิใจไทย
หัวหน้าขอย้อนมาเรื่องกฎหมายกัญชาเห็นคุณสุภชัยบอกว่าถ้ากฎหมายไม่ผ่านอาจจะ กระทบถึงเรื่องยุบสภาเนี่ยฮะ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นมั้งก็ผมบอกแล้วคนยุบสภา อยู่เนี่ยตึกข้างหลังเนี่ยนะมีอยู่คนเดียวนะครับ
ท่านนายกมีให้คำแนะนำหรือให้ข้อเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับเรื่องตัวร่างกฎหมายกัญชาไหมคะเพราะก็ยัง
ไม่มีครับ ผมผมว่าท่านนายกท่านก็ต้องพยายามวางตัว นะครับเป็นกลางให้มากที่สุดอย่าให้มันมีปัญหาในการทำงานสิ่งที่ เป็นความห่วงใยของท่านก็คือต้องไม่มีปัญหา ในการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเราก็ต้องไม่ให้มีปัญหา มั่นใจได้เลยว่าพรรคภูมิใจไทยจะ ไม่ทำให้ความขัดแย้ง ในเรื่องของสภามาเป็นปัญหาในการ ทำงานในฐานะรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือถ้า ถ้าเกิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะคะไปนั่งในตำแหน่งหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติจริงๆเนี่ยท่านมองว่ามันจะเป็นการดีไหมคะที่แบบมีมีการ มีการแยกไปจาก
ผมว่าดีนะสิ่งที่ คน คนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยอย่างเหมือนตอนที่ผมยัง ยังไม่ได้เป็นสสเนี่ยผมเคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อน พอมาเป็นสสเนี่ยมันก็จะมี มีฐานทางการเมืองที่แน่นหนาขึ้น
ค่ะ
ท่านนายกก็เหมือนกันท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรีมา เจ็ดแปดปีแล้วถ้าท่านจะเข้าไปในระบบพรรคการเมือง นะครับจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้บริหารพรรคอะไรก็แล้วแต่มันก็จะทำให้ท่านมีฐานการเมืองที่
ค่ะ
ที่แน่นหนาแล้วก็ มีความสมบูรณ์นะ
เมื่อถึงเวลา
ก็ดี
ควรควรจะเป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
มันเป็นคือการเลือกตั้งเที่ยวหน้ามันจะเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนถ่ายจากสมัยคราวที่แล้วยังมีคสช.ยังมี
อืม อืม
บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญมีอะไรต่างๆนานาตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกตั้งแบบเหลือบทเฉพาะกาลเดียวคือสวก็อีกสองปีก็จบ
อืม
นะ
เมื่อเมื่อถึงเวลาแบบนี้มองดูมันไม่น่าจะเป็นความ
ท่านศักดิ์สยามสกิดหลังผมแล้ว
ค่ะ
แล้วถ้า
ความขัดแย้งระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยดูทรงแล้วมันออกมาเป็นในรูปแบบนั้นไหมคะ
แล้วถ้ารวมไทย เออ ถ้า เออรวมไทย
ฮะเอา
ตรงจะแยกกันไหมคะ
วิพรรคใครพรรคมันสิ
ไม่ถ้ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐไม่จับมือกันนะจะเลือกจะเลือกฝั่งไหน
เดี๋ยวให้เลือกตั้งเสร็จก่อน
ฮะให้ดูผลเลือกตั้งก่อน
ผลเลือกตั้งผลเลือกตั้งเสร็จก่อน
พรรคลุงตู่หรือพรรคลุงป้อม
เราเราเรา เราไม่ได้เป็นคนพูดยากอยู่แล้ว
แต่ใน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 ฐานะที่ก็
นะ อะไรที่ดีกับบ้านเมือง
ในฐานะ
เอาหมด
ในฐานะที่ร่วมรัฐบาลมาเนี่ยทั้งลุงตู่ทั้งลุงป้อมก็มีความใกล้ชิดอ่ากับท่านมาโดยตลอดเนี่ยมองว่าสองคนนี้ถ้าแยกทางกันนี่มันจะไปรอดไหมคะ
ใช่ ถ้าเป็นแบบแยกกันเดินรวมกันตีมันก็ไม่เป็นไร
ถ้าแยกกันเลยล่ะคะ
คงไม่มั้งโอ้โห คบกันมาสี่สิบห้าสิบปีที่ท่านว่า
คือมั่นใจอย่างนั้นใช่ไหมคะว่ามันไม่ได้มีการแยกกันแบบโดยมีความขัดแย้งกันทางการเมือง
ก็ ความผูกพันความความผูกพันมันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดครับ
ค่ะ
ไปแล้ว
ค่ะขอบคุณค่
ครับครับ
ท่านรองคะถึงวินาทีนี้มั่นใจไหมคะว่าพรบกัญชาจะผ่านสภา
ะ
ก็อยู่ที่สภานะครับ
งั้นงั้นถ้าเกิดผล
ถ้า เอ่อ ฟัง การอธิบายของคณะกรรมาธิการซึ่งตอนนี้ต้องต้องบอกว่ากฎหมายเป็นของคณะกรรมาธิการแล้วนะครับ ถ้าคณะกรรมาธิการอธิบายแล้วแล้วพร้อมที่จะรับฟังปัญหาพร้อมที่จะแก้ไข ตามความห่วงใยของสมาชิกที่ยัง มีประเด็นอยู่เนี่ยก็ น่าจะช่วยกันเพราะมันเป็นประโยชน์ เรากัญชาตอนนี้มันไม่เป็นยาเสพติดนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีพรบกัญชาก็คือมาควบคุมการใช้ผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดคือประชาชนครับ
ผลโหวตออกมายังไงก็รับได้ใช่ไหมคะ
รับได้หมดครับ จะมีกฎหมายไม่มีกฎหมายนะครับกัญชาไม่เป็นยาเสพติดแล้วก็สามารถที่จะ
จะ
ไปทำประโยชน์ทางการแพทย์ไปทำประโยชน์ในการเสริมสร้างเศรษฐกิจตาม นโยบายของรัฐบาล นโยบายเร่งด่วนข้อที่สี่นะครับไปอ่านดูนะ
ถ้าผล ถ้าผลออกมาไม่ไม่เป็นที่น่าพอใจนี่มันจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองไหมคะ
มันไม่มีมันมันไม่ไม่ไม่เป็นน่าพอใจไม่ได้เพราะว่าเสียงของประชาชนคือเสียงสวรรค์ เสียงของผู้แทนราษฎรก็ต้องเคารพแค่นั้นเองไม่มีผลอะไรหรอกครับเราก็ทำงานของเราไปก็ควบคุมให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นก็ต้องไปนั่งค้นว่าถ้าไม่มีพรบกัญชานะครับกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆปปส นะครับตำรวจฝ่ายปกครองจะหากฎหมายหรือหา กฎข้อบังคับอะไรที่จะทำให้ประชาชนเเกิดความสบายใจ มากมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เราพร้อมให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
ไม่เป็นเงื่อนไขเป็นอุบัติเหตุทางการเมืองนะคะ
ไม่ไม่ไม่มีแล้วครับขับขับแปดสิบครับ กลุ่มคมนาคมอยู่ ขับไม่เกินร้อยยี่สิบไม่ไม่น่ามีอุบัติเหตุ
ท่านคะที่ท่านบอกว่าท่านนายกน่าจะเข้าสู่ระบบการเมืองอ่ะ
ไปแล้ว สวัสดี เที่ยงขึ้น
ที่บอกว่าที่ท่านบอกว่านายกน่าจะเข้าสู่ระบบการเมืองแบบเต็มตัวค่ะ ตรงนี้แสดงว่าต้องการคาดหวังว่าไม่ไม่ได้เป็นแค่เพียงแคนดิเดตเท่านั้นใช่ไหมคะ
ไปถามนายกสิ
เราจะให้เข้าสังกัดพรรคไปเลย
อีกนิดนึงแต่ยอดติดดินแล้วนะเนี่ย
อ่า